ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่าย ขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศล ขอให้สมหวังสมปรารถนาอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวง ขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย รวยสมใจนึก มีโชค มีลาภเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจ เป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบารมี และกำจัดความตระหนี่ในใจ ขอให้ได้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เดินทางไปแห่งหนตำบลใด มีบุญคุ้มครอง ปกป้องดูแลรักษา ให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวง ขอให้เป็นผู้มีวินัย เคารพ อดทน แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างง่ายๆ รู้จักปล่อยวางและมีความพอดีในการดำเนินชีวิต ขอให้ไม่ประมาทในชีวิต คิดสอนตัวเองได้ เตือนตัวเองได้ มีดวงปัญญาสว่างไสว แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บรรลุธรรมได้ไว เข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทอญ